กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest
Contest นี่เลย
ยังสนุกสนานกันต่อนะคะ กับบรรยากาศของปีที่ 7 ค่ะ รอบแรกนะคะฤดูร้อนค้นหาโรงเรียนที่ 7 ค่ะ เพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะผ่านไปแล้วค่ะจากโรงเรียนโคกสลุงวิทยาจากจังหวัดลพบุรีนะคะกับบทเพลงเสรีขอพรค่ะ
มาถึงโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมนะครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง อ้าวหยิบผิดวะเนี่ย เสรีขอพร
อ้าว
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 เพลงเดียวกันเลย
ร้องเพลงเดียวกัน
เอาบ้าแล้วอ้าว
บังเอิญ เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไหมคะ
เคย
มีอยู่รู้สึกจะครั้งเดียวเหมือนกัน
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเพลง
เป็นนักร้องผู้หญิง
พระเทพทรงบุญหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ในเมื่อทั้งสองเรียนร้องเพลงเดียวกันเนี่ย
ตัดสินง่าย
ในมุมมองความตัดสินง่ายใช่ไหมคะ
ง่ายมาก
มันเปรียบเทียบเห็นชัดๆเลย
ให้ขึ้นประโยคแรกผมตัดสินได้เลยว่าใครแพ้ใครชนะ
โอ้โห
โอ้โห งั้นให้โรงเรียนนี้เขาร้องประโยคเดียวแล้วจบเลยได้ไหม
ให้จบเพลงกันแล้วกัน
อ๋อให้จบ
โชว์ด้วยล่ะ
เพลงเดียวกันซะด้วยนะคะ
ชอบ
ชมแล้วล่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมนะคะกับบทเพลงเสรีขอพรค่ะ
ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมีพ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแววดังมีมนตราขอให้เมตตามหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางครานแคว้นเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อคง ลงนั่ง จังงัง เส รีง ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดังกังวานสักคน10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสาร เสรี 10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
โอ้โห
ปิดเปรี้ยวเลยค่ะ ปิดไฟสองคนแนะนำตัวดีกว่า
แนะนำตัวครับ
ครับผมสวัสดีครับกระผมชื่อนายเจษฎาโชควิเศษครับชื่อเล่นชื่อน้องแมนครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ครับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยครับ
พระปฐมวิทยาลัยนะคะหายไปนาน4 ปีเลยเพราะว่าเขาได้เป็นรองแชมป์ประจำฤดู
ค่ะ
ปีที่2ของรายการของเรา
ครับผมที่หายไปนะครับก่อนอื่นก็พี่ๆเขาครับก็จบไปแล้วครับโดยเฉพาะพี่ตาหรือนักดนตรีอย่างเงี้ยครับก็ไปเรียนต่อที่ดุริยางคศิลป์ครับผม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับผมมหิดลครับผมก็ไปต่อกันแล้วพวกอย่างนักร้องแดนเซอร์ นักดนตรีครับที่มาใหม่นะครับวันนี้ก็เหมือนพูดตรงๆนะครับว่าเหมือนฟอร์มวงใหม่เลยครับผม
คือรุ่นเก่านี่จบไปหมดแล้ว
อ๋อ
ครับผม
นะคะทีนี้รุ่นพี่ทำได้ดีมากๆเลยนะเป็นแบบเข้ารอบลึกๆเลยแล้วทุกคนก็จำรุ่นพี่ติดตาเลยกดดันไหมที่เราต้องมาทำหน้าที่นี้ต่อ
ค่ะ
จริงๆก็กดดันนิดๆครับเพราะว่ารุ่นพี่ก็ทำไว้จนเป็นดีกรีรองแชมป์ฤดูนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่พวกเรามานะครับก็ถือว่าทำให้เต็มที่เพราะว่าพวกเราก็มาสานฝันของแต่ละคนโดยเฉพาะตัวน้องแมนเอง
อือหือ
ครับผมก็มาสานฝันเพราะว่าด้วยตัวน้องแมนเองนะครับอยากมารายการนี้ตั้งแต่ประถมแล้วครับผมแต่ว่าไม่มีโอกาสครับคือแต่ก่อนน้องแมนเป็นคนต่างจังหวัดนะครับแต่ก่อนแมนอยู่จังหวัดชัยภูมิครับโดยกำเนิด
โอ้
เดี๋ยว
ครับผม
นะจากจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
แล้วมาอยู่
เสร็จแล้วน้องแมนเข้ามาที่นครปฐมได้ยังไงคะ
ครับก่อนที่น้องแมนจะเข้ามานครปฐมนะครับก็คือน้องแมนนะครับอยากใฝ่ฝันที่จะมาในรายการนี้มากครับก็เลยหาที่จะลงหาที่จะเรียนเพราะว่าด้วยตัวคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพด้วยครับก็เลย
ค่ะค่ะ
อยากอยู่ใกล้ๆคุณแม่ด้วยครับ
แล้วตอนอยู่ชัยภูมิอยู่กับใครคะ
ตอนอยู่ชัยภูมิอยู่กับยายครับ
อยู่กับคุณยายเสร็จแล้วตัวเองเนี่ยมีความฝันอยากจะมารายการนี้มากเลยหาโรงเรียนที่มีวงดนตรีลูกทุ่ง
ครับ ครับผม
หมายถึงว่าที่ชัยภูมิที่แมนเรียนอยู่
ครับ
ไม่มี
ไม่มีวง
สมัยนั้นยังไม่มีครับสมัยนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีเป็นห้วยต้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อห้วยต้อนก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องมาเวทีชิงช้าสวรรค์
อ๋อ
ครับ
จึงหาโรงเรียนที่มีโอกาสมารายการนี้ได้
ครับผม
ที่สุดเลยอ่ะโอ้ย
โอ้โห
ตอนนี้
ปรบมือให้หน่อยละกันขอบคุณมากเนาะ
ขอบคุณในความมานะพยายาม
มาเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนเลย
ค่ะโคกสลุงค่ะ